โทษนี่เลยน้ำหนึ่งเป็นยังไง
โอ้ ยวิน
โอ้ยพุ่นนะครับ
พี่
พุ่นนะ
เบิ่งเนี่ยพุ่น
พุ่น เป็นจุ่มเลยครับไข่มันพุ่นนะ
แม่นโงกเลยอ่ะคือว่านะมา
พุ่น
โอ้ยเห็ดละโงกอีหยังอืมนิดหน่อยอืม
ย้ายขึ้นไปพุ่น อ๋อ อ๋อ
อืมเป็นละโงก
เห็ดละโงกเหลืองทางนี้ไป
อี
อี
อืม
อืม
อุ
อืม้
ย
แต่อยู่
อืม โอ้
อืม
ย
ดีครับเอาคู่นี่
อุ้ย
อืม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบานวิ่งกำหนึ่งในเสาร์ที่จะได้หนึ่งหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันพฤหัสบดีบดีเนาะจ้าตัวกับวันที่หนึ่งจ้าเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้ก็เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับผมวันนี้เฮามาพิกัดป่าโนนทองน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
อยู่ในเขตบ้านหนองแปนหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากเมื่อวานไปทางนะครับทางสำนักสงฆ์หนองจองให้น้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เอาไปดูเมืองครับสิมีเห็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะ
สิได้สิมันเห็นหยังไปลุ้นกันเบิ่งจ้า
ไปครับ
ไปจ้า
เอานะครับเริ่มต้นเข้ามาตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับแต่ว่าบ่ทันเห็นแดดเห็นอันนี้ครับมื้อนี้ก็ได้
แต่ว่าเห็นเห็ดแล้วอยู่
พอเห็ดหยังหนึ่งยาน
ระโงกจ้า
เบิ่งเห็ดระโงกน้ำหนึ่งครับ
เป็นละโงก
เห็ดระโงกเหลืองขายาวๆครับ ตัวนี้แมงกินเพิ่นมาหนึ่ง
แม่นจะปล่อยให้เพิ่นจ้ะ
เอานะครับเขามาเบิ่งเห็ดก่อแดงใหญ่ครับบาน พอแล้วน้องหนึ่ง
พอแล้วจ้ะ
นี่ครับดอกเห็ดกอใหญ่
จุ่มแหลกได้มื้อนี้น้อยวิทย์เนาะ
แม่น ว่านนี่เป็นกระตากระบุงอยู่ครับ
จ้ะตัวนี้เห็ดผึ้งไข่จ้ะ งามเลยพุ่นนะ
บานนี้ก็
กอใหญ่จ้าโอ้ยขาวิน
ครับแมงมากินดอกเพิ่นไปแล้วเนาะ
จ้ะ
เครื่องหนึ่งครับ นี่เห็ดระโงกว่าน้องหนึ่ง
ตัวนี้ละโงกเหลืองจ้า
มีตูมบ่
ตูมบ่เห็นเลย
คาดว่าสิได้สามดอกนี่แหละเนาะ
เนียนจ้ะ
ซุมนี้ก็ปล่อยเพิ่นเป็นธนาคารเห็ดไปเป็นเสียไปครับ
เป็นเสือต่อไปเนาะ
มาแรกๆก็ไป อย่างตำปนแกงใส่กันก็ได้เนาะ
นี่ จ้ะ ละโงกจ้า ละโงกเหลือง
ยังทาง
ปวดตาด้วยจ้า
ยังเงาจะแบงงูสองดอกตัวนี้
สองดอกจ้ะสองดอกอืมนิดหน่อยเลยวินเพราะว่า บ้านแล้ว นะ
ขาเป็นไง
ดิ
ตัวแข็งนี่ป่ะ
แม่งามอยู่ได้วิน นะ
อืมเสียงดังปุดเลยครับคุณนะ
ปนหนึ่งพอดี
สองดอกนี้เนาะ
จ้ะ
นะครับในห่มสแบงเนี่ยนี่แหละครับ เห็ดปวกตาบบนหนึ่ง
เห็ดตรงลำฝนไอ้วิน
ตัวนี้รสชาติแบบเดียวกันเห็ดเพกเห็ดไผ่นะครับนี่
แต่ว่ารสชาติกึดๆคือกันได้กับเห็ดปวกเนาะ
แมนครับดอกคือเห็ดบดคอนบัดหนึ่งเนาะ
จ้ะ
อันนี้มันละงกแดงมัน
เห็ดละโงกจ้า เห็ดผึ้งดำจ้ะ เขาไข่จ้าดอกนี่ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ นี่ไอ้วินเห็ดองค์นก ตัวนี้องค์นกหน่อยจ้ะ
เป็นสายพันธุ์หนึ่งของเห็ดกอกันเนาะ
จ้ะเลี้ยงหนาจ้ะ ขาเพิ่น
ตูมเป็นครับ
แดงหนาจ้ะ ตัวนี้จุ่มเห็ดผึ้งดำจ้ะ
พึ่งดำนะครับ
จ้ะ
อ๋อ
อืมปวกตาบจ้าบาทนี้
เห็นอีกแล้วครับดอกที่สามแล้วมัน
นี่ดอกที่สามแล้ว
แต่ว่ามันจะเกิดบ่หลายนะครับแต่ละหมองเนาะ
เมียนจ้ะ
มีในป่าเนาะไม่โจทย์เพิ่นเด้อปีกายเนาะหนึ่ง
เมียนพี่ยิ้มเพิ่นไปเบิ่งอยู่หน่อยวินเนาะ
ยี่สิบกว่าดอก
ออกอีกแล้วบ่
มื้อนี้อาจจะไปอยู่ประจักษ์ครับ
ออกอีกแล้วบ่จักเนาะหมู่เพิ่นยังออกเลยแถวเคยเก็บเนาะ
เพราะว่าเห็ดกอใหญ่นั่นมุนเบิดแล้วนะน้องหนึ่ง แต่ละห่มครับ
บ่ทันพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ
เพิ่นมาส่องมาไต่แต่คืนครับ ทางนี้บ้าน
แดงหนาจ้าทางนี้
แดงหน้าหน้าซ้ำนะครับ
จ้ะ ผึ้งดำจ้าจูมงาม
นี่ครับ
ๆนี่วินเนี่ย
ดำพึ่งทานใช่แล้วน้องหนึ่ง
นี่นี่ อยู่ในป่านี่
เปิดอันนี้เอาเบิ้ง
นี่ดิ
ป่าลูกโคกนี่นะครับ อ่ามันเห็นแดดแล้วครับ
พี่เลยวิน
ไปแล้วนี่
นี่นี่
เบอร์นี้นะครับนะครับ
พอดีงามเนาะ เอาน่ะ โอ้ย
นี่อีกหนึ่ง
อืม เห็ดที่ละเนี่ยวิน
ผ่านตัวดีขนาดครับ
มันเห็ดนาแหล่จ้า
อันนี้บ้าน
เห็ดไข่จ้า
ตะไคร่นะครับ อีตะไคร่
งามๆจ้า
อย่างหอมๆครับ
พอดีที่ไหลวินก็ปวกตาบ
<laughs> นี่อีกหนึ่ง
อืม เอาไปปนคนเอาไปปนไอ้วิน
หรือภาษากลางตำน้ำพริกเห็ดแหล้วนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ไก่โพดนี่น้องหนึ่งบ้าน
ก่อใหญ่จ้า
งามขนาด เรือบหลายดอกมันนี้นะน้องหนึ่ง
พี่อีกไอ้วิน แม่จ้า
ครับตูมเพิ่น นี่ครับ ก็เหลืองนี่นี่นะหนึ่ง
จ้า
ก็แดงครับ
เอ้าคนเดวินอีกจูมหนึ่งอยู่ลุมพุ่น
ได้แล้ว
พุ่นแน่แน่พุ่น พุ่น
นี่บ่
แม่น
มามาเอา
จ้า
อันนี้บ่หนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะ นี่
ตุ่มตะมุตะมีอยู่ครับ อีกหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ไม่เต็งเป็นไว้
ขาลายจ้ะ จ้า อีวิน
ใช่
มันดี ตัวนี้มันปูจ้า
มันปูใหญ่ครับ อีกครับ ทางนี้เลยน้องหนึ่ง
เห็ดระโงกจ้า
ไปปนใส่กันนะครับกับ เห็ดไข่เห็ดปวกตาบมกก็ได้น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เห็ดยางมันเอาละโงกแล้ว
เห็ดกอพุ่นกะเฮ็ดกออยู่ทั้งพุ่นกะเฮ็ดกอ
ใส่เนี่ยน้องหนึ่งอยู่นี่
ไอ้วินบ่เห็นบ่
ใส่
ไม่ได้เห็ด นั่น
โอ้ คู่หนึ่งมันใจอยู่นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาคู่นี้ก่อนหนึ่ง จึงเปลวอยู่บนอีก
จ้ะ อือ งามค่ะ
นี่ดิแมนบอนี่น้องหนึ่ง
ดอกนี่มันคือคักที่หนึ่งแต่งาม
อยู่เป็นแปลนเลย
อืม เอ้า ทุ่งเขาประกวดอะไรวินดอกนี่มาเนี่ย
ยางมาทางนี้ระวังเหยียบได้น้องหนึ่งนี่
เรื่องดำบัดนี้
พุ่น
มางามคักแท้
พุ่นนะ พุ่นนะครับพุ่น
อือ
ไล่ไปเลยน้องหนึ่ง
เป็นหมูเลยไอ้วิน
เผิงเกรดเออีกชนิดหนึ่งนะครับนี่
อืดขามันนะ ตัวนี้ส่วนสองเลยได้นี่ อุ้ยเป็นกอบเป็นกำหน่อยวินเนาะ
อย่างอีกว่าน้องหนึ่ง
ยังอีกจ้ะ
ปูเพิ่นมาน้องหนึ่ง
อืม พุ่นนะ ยังยังพันโปได้วินพุ่นโปพุ่นอยู่พุ่น
ทางใดน้องหนึ่งโปเพิ่น แม่โปด้วยแม่หานเพิ่นนะครับออกก้อนหมู โอ้ไกลกันปานอยู่น้องหนึ่ง เห็นล่ะ
นี่
นี่เป็นแปลนที่กันจะนี่
แม่นอืม บ่โปจังได๋เพิ่นนอนเกิดถาเลย
อืม มันผิวทองสีเป็นสีเทาเข้มเลยครับ
จ้ะ
ดอกสีเทาอ่อนๆ
ขายาวๆปอบ
อันนี้มัน
แดงหนาจ้ะ
นี่น้องหนึ่งเห็ดเผิงขมิ้น
ใส่ไอ้โอ้ย
อ่านี่ทางนี้ในบ้าน
ท่านสีสันสดใส
เห็นขมุมขมุมคนกอใหญ่นะครับ
อุ้ย นะ อืมทางนี้ผึ้งขาลายจะงามๆ อันนี้ผึ้งตองจ้า
เป็นตองแดงครับ มันเห็ดระโงกวันนึง
ระโงกจ้ะระโงก
ระโงกลอยบ่แนวนี้
บ่แมันลอยเลยวินระโงกร้อน
ระโงกร้อน
มีดอกเดียวมีหมู
เป็นระโงกขาวนะครับกินแล้วบ่ร้อนนะครับนี่กินแล้วแซ่บครับ
เสียบเนาะ ตัวนี้แดงหนาจ้ะแดงหนาหนาสามน้อยวินเนาะ
อืม นี่ครับ แกงหวานแกงหอมเหมือนกันครับแต่ว่าหลังนี่ดีเนาะแดงหนานี่เนาะ
แม่นจ้ะ
บัดดอกสะอาดเพิ่นก็สะอาดดีขนาดนั้นน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
บ่ได้ดันดินครับใบใหม่หลายแนวนี้ผมเหยียบครับดอกนี้
โอ้ดอกบักใหญ่หนึ่ง
หลีดีแห้งครับเพิ่งดำ นี่กะ
แดงหนาจ้า
แดงหนาคือเก่านะครับ
อุ้ย
นี่ครับ
งามนี่
ย้ายไปพุ่นบนน้องหนึ่ง
ย้ายมาเลยจ้ะ
นี่นะครับ เพิ่งดำ นี่ดิ
เขาแป้งไอ้วิน
เห็ดแป้งแบบมีแป้งติดมือนะครับ
นี่ไอ้วินจะเฝ้าเพิ่งดำอีกนั่น
ใช่ละ
นั่น
โอ้คุณบ่ครับ
นี่ โอ้ย นะ
เป็นไงละบานตาหนึ่งอยู่โรเตอร์หนึ่งหนึ่ง
จ้าเอาไปใส่ผลละไอ้วิน
โอ้ยเป็นนะครับ เหยียบไปแล้วนี่
ยังโอ้ยยังอยู่เพิ่นนอนถาซื่อๆได้นี่
กาจะย่างถือกระทาแย่งกระตาเหมือนกันครับเห็นบ่
นั่นนั่นนั่นว่าตัว
กาอยู่บ่มุนปฏิเฮ็ดคือเพิ่นว่าครับ
นุ
อืม้
ย
แต่อยู่ก่อนนี่บ่สุย ก็ใหญ่ๆ
งามๆเนาะ
อ่า
อ่า
ย่างหาเห็ดเพิ่งดำไปก็
ตัวนี้ มันปูใหญ่จ้ะ
โอ้ยครับเบิ่งไกลๆดอกงามแฮงลักษณะเด่นๆเพิ่นหนึ่งๆเบิ่งต้องบ่มียางเด้อครับ
แม่นจะปาดแล้วว่ามียาง
สิมีเห็ดชนิดหนึ่งเป็นเห็ดยางมียางตัวนั้น
สีเดียวกันน้อยๆวินเนาะ
แม่น หนึ่งเอาตาใหม่มาพี่
ถอดแต่ถอดใส่ตาไหมเอ้า วิน
เห็ดหยังนี่
นั่งเนี่ยตัวนี้
นาแลบ่ ว่าเจิญมาเอาเห็ดทานงามๆอยู่นี่ อ่ะไปเอาเห็ดนาแลกันครับ
อืม
นาแลอิหยังหนึ่งๆเนี่ยนี่ นาแลสีชมพูเลยเนาะ
จ้าบ่แม่นหนาแหลใหญ่
หนึ่งๆงามบ่
อ๋อคันเฮ็ด งามแฮงจ้ะพุ่นน่ะ
ทานหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
พุ่นอีกหนึ่งพุ่น
จ้า
อ่ะเก็บเลย หาเบิ่งอีก
บ่มีอีกบ่ไอ้วิน
กำลังเหลื่อมบ่จักนี่
เนาะ
เข้าสู่หมวดเห็ดผักเลยเด้อนี่คันเห็ดทานออก ครับนี่ละเห็ดตะปูตะปูครับ ออกรอบที่สองเลยนี่น้องหนึ่ง
จ้ะ
เอานะครับบันลัดลงมา ตั้งแต่ข้ามเต็นท์นะครับนี่คือทางขึ้นข้ามเต็นท์นะครับ ฟังทางนี้ก็คือทางลงไปทางป่าน้องแปลกนะครับ แยกมองนี้ทางนี้ก็สิเป็นลงไปสำนักสงฆ์น้องจองให้นะครับพุ่น สิไว้ลงมาถึงนี้แหละครับ พุ่นน้องหนึ่งถ่ายพุ่น เฮ็ดยังบันมองนี้
กอใหญ่จ้ะสามดอก
ก็แดงใหญ่ปะ
จ้ะ
ตูมงามเลยครับ
อืม
ใช่อีกหนึ่ง
พี่อีกวิน โอ้บ่ได้ขาอีกแล้ว
ขาหักแล้วหนึ่ง
เมื่อใดก็ได้
กะ
เห็ดผึ้งตองจ้ะ
เพิ่งขาลายบ่น้องหนึ่ง
ผึ้งขาลายจ้ะ
แม่งกัดขาเพิ่นเนาะ
จ้ะ
นี่น้องหนึ่ง
ผึ้งขาขนจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งจ้าผึ้งขาลาย
ขาหมุนแล้วครับ ดอกนี้เด้น้องหนึ่ง
นี่ น่า
ดีเนาะ
จ้ะ
อันนี้ในบ้าน
กอใหญ่จ้างามงาม ผึ้งขาลายจ้ะ เอ้าไอ้วินขาถือกิน
ขาบุหลายเลยครับขาขาดนี่น้องหนึ่งมัน
ผึ้งดำจ้าทางนี้
ดำนี่เห็นลายก็มูมือนี้เนาะ
เมียนจ้ะ
นี่ก็แม่นนี่น้องหนึ่ง
เมียนจ้า
อีกดอกหนึ่งบนนี้
เมียนจ้ะ
ตัวนี้
กอใหญ่จ้ะ
ดอกหน่อยเพิ่นก็ยังมีเลยครับ
อุ้ย เมียนจ้ะ
ทางนี้อีกบนหนึ่ง
เฮ็ดตัวนี้วิน
ใช่ละเบิ้งเบิ้งลักษณะการเกิดเพิ่นเลยครับ
อืม
อยู่อีแนวนี้
ใช่ละอุ้ยขา อยากนำเสนอแหงไอ้วิน เอาเอาอีกแล้ว
นำเสนอขาหลุดอยู่หนึ่ง
สิแม่นพี่น้องมาไต่เพิ่นบ่เห็น
หนึ่งหนึ่งเมียนนี่นี่
<laughs> นะ ตัวนี้เห็ดนาเล่จ้า
เล่ใหญ่เลยนี่นะน้องหนึ่ง
จ้า
อีกน้องหนึ่ง
จ้า
ออกจังไดล่ะนี่ดอกเปื่อยก็มีนั่นครับ เห็นบ่ครับ นี่มาเบิ่งอีหยังน้องหนึ่งนี่
เอา เกิดแนวได้เนาะ
เห็ดนาเหลออกใหม่ได้นี่
โอ้งามเนาะ
หักบททันหลายครับกำลังเหลื่อมมาจักเนาะ
คือหน่อยแห่เลย
นี่อีกน้องหนึ่ง
ตัวนี้
หักบ่หลายเนาะน้องหนึ่งออกลอยบ่
งามแห้ง แม่นจ้ะ บานใหญ่ก็มีวันนี้
ดอกใหญ่ๆสะใจไปเลยครับ
โอ้ เอาเฮ็ดละโงกบานเลยวิน
บานจังได้พี่เด
เอา อุ้ยเปื่อยก็มี
พี่ จูมเพิ่นเห็นบ่
อุ้ยจูมคืองามแท้
ประจำตำแหน่งน้องหนึ่งบาน
อะไรวินสิเริ่มงานแล้วได้ปะ โอ้ยปอกขาเพิ่นนี่อ่ะเอาไปดอก
ทางนี้ไป
ฝนตกห่ำเพิ่นเนาะเพิ่นเลยอันนี้เนาะ
แม่น บ่ได้เข้ามาเบิ่ง เมื่อวานบ่ได้มาเบิ่งครับทางนี้ ลงมาอยู่หักไปทางบาพุ่นนั่นน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ว่านำเห็ดก่อเนาะเมื่อวานเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นบ่ได้เข้ามาทางดง เห็ดนางแหล่นี่ครับ ว่าสิมาเบิ่งเห็ดถ่านเนาะน้องหนึ่งอยู่นี่
แม่นจ้ะยังบ่ทันมีพ่อทานนี่จ้ะ
มองเก็บหลายๆครับเพราะว่าเห็นอยู่ถึงคำเต็นนนทองพุ่นนะครับ
แม่น
อืม
พุ่นน่ะ ขายาวดีเนาะ
งามขนาดครับ อย่างหนึ่งเห็ดปวกตาบบ่นั้น
เห็ดละโงก
ฮะ
เห็ดละโงกบานไอ้วิน
เห็ดละโงกขาวบ่
กำลังบานนี่บานใหม่ๆอยู่นี่
อ่ะเก็บเลย ไปปนเจอกันกับปวกตาบกับตะไคร้เฮามัน เห็ดเผิงกับแกง สดน้ำกโกกจำปนแซ่บ
อย่าตามเพชรได้เพิ่นสิกินน้ำหลาย
ๆนี่น้องหนึ่งจูมเพิ่น
บานก็ต้องมีจูม
หนึ่ง
มันเฮ็ดข้าวแป้งใจวิน น่ะแป้งติดมือได้กันเก็บเพิ่น
นี่นะครับลักษณะ เนื้อเป็นสีเนียนๆเนียนก็เห็ดขาวดินนะน้องหนึ่ง
แม่นจะล้างง่ายกว่าอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่น
แม่น
แข็งงาม
มีแป้งติดอยู่นำครับ เห็ดชนิดนี้กินปลอดภัยมั่นใจนะน้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะ
ทุกชนิดแหละครับที่เก็บตามที่ว่าวินกับน้องหนึ่งเก็บนี่เนาะ
จ้า
อ๋อ
อุ้ย เห็ดละโงกเหลืองเนาะ
แม่น
ไข่หนึ่งกับอีกจุ้มหนึ่งจ้ะ <laughs> แต่ว่าก็งามอยู่เนาะ
โพดนี่เลยน้องหนึ่งเป็นยังไง
โอ้ยวิน ไข่เหลืองไข่เหลือง ขันจูมหน่อยวินเนาะ
ใช่
ก็สิคักแท้
โอ้ยพุ่นนะครับ
พี่
พุ่นนะ
เบิ่งเนี่ยพุ่น
เป็นจุ่มเลยครับไข่เป็นพุ่นนะ
เป็นโงกเลยอ่ะคือว่านะมา
พุ่น ยายขึ้นไปพุ่น
อีหยังสิงามแท้
ไล่เก็บบัน
มามามา
ธรรมดานี่ ฉันจงนี่ต้องมาเอามือแรงนี่ได้หรือยามกลางคืนหัวค่ำนี่เนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่านี่ เพิ่นสิบานแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นมักกันนี่ตอนบ่าย
อีกบ่เกินชั่วโมงหนึ่งก็ โผล่เป็นเป็นดอกตูมแล้วครับนี่
แม่นจ้ะ
อากาศแดดๆแนวนี้บาน
อากาศเก่าเอาแดดๆนี่แห้งเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะโอ้ยพี่พี่
ไปอีกนิดนึง
เขาทั้งในเลยพี่นี่
ไข่ละโงกเหลือง
ละโงกเหลืองล้วนๆเลยจ้ะ
พ่อแม่พี่น้องไปเช็คเบิ่งดีๆนะครับ
เน้นๆน้อยวินเนาะไข่นี่เน้นแห้งเนาะ
แม่น
นะ
อ่ะใส่ตาด้วยบาน
พี่อุ้ย จ้าอุ้ย
เช็คเบิ้งหนึ่งหนึ่ง
ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้วินกันโพน
สิคล้ายๆละงากอู้
เอา อีหยังนั่น
ตัวนี้ละโงก แม่นบ่
พ่น บ่ต้องเสียขยะเลยไอ้วินตัวนี้นั่น
อันนี้ครับเหลืองๆอยู่เนี่ยนี่
โอ้บีบ่ออกเลยไอ้วิน
เอามาพิสูจน์จักหน่วยเบิ่งหนึ่งหนึ่งพายไปพี่น้องเบิ่งเลยหน่วยหนึ่ง เงียงหนึ่ง
นี่เด้นี่
นี่นะครับ
เหลืองเบิดไอ้วิน บ่พาน้องนึงก็ล้านเปอร์เซ็นต์เลยน้องนึงสิเปิดให้เบิ่ง
นี่นะครับ เป็นเป็นสอเนี่ยนี่เนาะ
นั่น
นี่นะครับพาก็เสียดายเนาะ
นั่นพาก็บ่แม่นหยังได้วินบ่ยามล้างนั่นเพิ่นล้างยาก
แม่นมันหนึ่งเอ้าเก็บตัวนี้บาน
แม่น เพราะว่ามันเจ้าของมั่นใจอยู่แล้ว
โอ้ยมัน ไข่นี่ก็แซ่บกว่าดอกเป็นดอกเป็นตูมคนนี้นะครับถ้าผู้มากคือบาวินว่า
ไข่ ไข่นี่หอม อุ้ยเต็ม สองกรอบแล้วได้วินนี่
เอาไปใส่ตา
ไป จ้า
อ๋อประมาณไข่เห็ดละโงก
อุ้ย
อยู่โพ้นทางออก สิขามไปสำนักเดนิสงนี่ได้ครับบ้านเนาะ
โอ้ตัวนี้บ่แม่นไอ้วิน
สองห้องเนี่ยเนาะหนึ่งหนึ่งอยู่หมองนี้จึงขามมาหอดเนาะ
จ้าพี่เอวิน
นี่ครับ
โอ้ยไข่นี่
เพิ่นเอิ้นห้องเกิงมาแถวนี้
ได้โอ้หนึ่งผู้ได้หนึ่งหนึ่งบ่พูดนี่เนาะ
แม่น เอาแล้วนะครับบ้านเดินทางมาหอดช่วงท้ายรายการแล้วนะครับหอดทางออกแล้ว สามแยกนี้นะครับทางกลับบ้านเขาไปขุมน้องจองห้องให้นะครับ ทางนี้ก็ งอเข้าไปขุมน้องจองให้กันครับไปทาง ไอ้สะพานดิงดองก็ได้นะครับ กันเดียวสายไปพี่นะครับ ก็ตรงไปนี่ก็ไปให้ไปสอดออกทางเขื่อนนะครับหรือว่าอ่างเก็บน้ำห้วยละมืดเลยแล้วนะครับผมแต่ว่ามาหลักๆก็ทางนี่แหละครับกลับไปทางเส้นหลักนะครับเส้นทางน้องแปนข้ามกุดลาดนะครับ นี่แหละนะครับทางเส้นออกมาบางหันนะครับออกมาแต่ทางนนทอง นี่มาทางนี้ก็ได้นะครับข้ามเต็น นี่ก็สำนักสงฆ์น้องจองให้นะครับมองมาปิดคลิปประจำนะครับมอง ทางออกนะครับบอกง่ายๆ ทางหนึ่งก็ยาขี่รถมาก่อนผมยางขามห้องนี่มานะครับบางหันหาบางเห็ดอีกก็บ่เห็นนะครับ ก็เบิดหมานซ้ำนี่ละมื้อนี้ คักขนาดแม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะก็ถือว่ามันสุดยอดอยู่จ้ะ
สองตาเลยนะครับมื้อนี้ครับ
จ้ะ
เป็นเห็ดหยังเนี่ยน้องหนึ่ง
มื้อนี้มีเห็ดกอเนาะจ้ะเห็ดไข่เห็ดระโงกเห็ดปวกตาบเห็ดผึ่งดำผึ่งขาลายเนาะ
ตานี่เนาะ
ผึ่งขมิ้นน้ำน้อยวินเนาะ
แม่นตานี่ละบาน
ตานี่ก็เป็นไข่เห็ดระโงกเห็ดผึ่งจ้ะตัวนี้ก็เห็ดปวกตาบก็มีน้ำอยู่ที่เก็บแหลกๆเนาะ
แม่นเห็ดมันปูก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ
สองสามดอกครับ
ก็ถือว่ามันสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องเต็มสองตาเลยเนาะ
แม่นเห็ดตะไคร้ก็ได้ป่นใหญ่อยู่นะครับมื้อนี้ครับ
จะปนใส่กับเห็ดปวกตาบหอมๆ เอาละจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปมินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะกับมันสุดยอดเลยจ้ามื้อนี้มื้อนี้มาสุดท้ายก็เป็นไข่เห็ดระโงกเนาะจ้ะพี่น้องเป็นไข่เห็ดระโงกเหลืองเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดหม่องใดไม้ใดพี่น้องสิได้ฮู้เทิงชนิดเห็ดที่หาแล้วก็สิได้ฮู้ไม้ที่เขาหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าวันนี้นะครับมาสายๆนะครับกอแดงใหญ่ก็ถือเพิ่นมาไต่มาซองก่อนนะครับก็ยังเหลือเห็ดชนิดอื่นอยู่นะครับสุดหมานนะครับในวันเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับมื้อนี้หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับผม เห็ดก็มีนาแหลนะครับกำลังออกใหม่แล้วก็ไข่เห็ดระโงกนะครับเห็นบ่ทั่วไปนะครับเห็นเป็นบางหม่องบางบ่อนนะครับ ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากผู้ใหญ่มีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากล้ำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับผม